เมื่อสักครู่นี้เราไปดูนิทรรศการกันหมดแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรามาดูในส่วนของเรือพระราชพิธีกันนะ
ครับ
ค่ะ
คะลำแรกทางด้านขวาของพี่รึ
ได้ค่ะ
ครับ
ลำนี้ก็คือเรืออสุรวายุภักษ์ จัดอยู่ในประเภทของเรือรูปสัตว์
ครับ ครับ
ครับ
นะคะ ในส่วนของครึ่งบนก็คือจะเป็นยักษ์ ครึ่งล่างจะเป็นนก
ข้างล่างเป็นนก
ครับ
ถูกต้องค่ะ สีของ ตัวอสุรวายุภักษ์เป็นสีอะไรคะ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินลูกว่า
น้ำเงินม่วง
ประมาณนั้นไหม
สีลูกว่าสีจะเป็นสีม่วงคล้ำ เรืออสุรวายุภักษ์เขาจะมีคู่ก็คือเรืออสุรปักษี
ครับ
เรืออสุรวายุภักษ์และเรืออสุรปักษีเป็นเรือรูปสัตว์ในประเภทเรือเหล่าแสนยากรเรือสองลำนี้เป็นเรือกระบวนมีรูปหัวเรือเป็นนกหน้ายักษ์เรืออสุรวายุภักษ์จะเป็นตัวที่ใส่เสื้อสีม่วงมือและเท้าเป็นสีครามส่วนอสุรปักษีจะใส่เสื้อข้างหน้าสีม่วงข้างหลังสีเขียวมือและเท้าเป็นสีเขียว
ครับแล้วลำต่อไปเป็นอะไรครับ
พี่นั่น
ลำถัดไปทางด้านนี้คือเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช
โอ้โห
สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3นะคะ
ครับ เป็น
จะเป็นเสียนนาคเป็นเรือรูปนาคเจ็ดเสียน
เรือรูปอะไรล่ะครับ อ๋อครับ
เป็นตัวแทนของ พญาอนันตนาคราช ซึ่ง
คือเป็นพญาอะไรล่ะครับ
เป็นพญานาคที่อยู่ใต้บาดาล เขาเรียกว่าเป็นเทพประจำท้องน้ำนะคะ
ครับ
จะเห็น
แล้ว
ของเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชจะเห็นได้ว่าตรงกลางลำเรือ จะตั้งบุษบก
เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นเรือพระที่นั่งบัลลังก์ในกระบวนพยุหยาตราชลมารคลำเรือภายนอกทาสีเขียวท้องเรือภายในทาสีแดงโขนเรือเป็นพญาอนันตนาคราชหรือนาคเจ็ดเศียรโดยปกติจะใช้เป็นเรือเชิญผ้าพระกฐินหรือประดิษฐานบุษบกสำหรับพระพุทธรูปสำคัญ
ครับ แล้วเรือลำถัดไปครับ
ลำถัดไป ลำทางด้านขวาของพี่แนนกับน้องนภานะคะก็คือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์
ครับค่ะ
โอ้โห
ครับ
เรืออเนกชาติภุชงค์เนี่ยภุชงค์เนี่ยก็คือแปลว่านาคนะคะจะเห็นได้ว่าลวดลายที่แกะสลักอยู่ข้างลำเรือเนี่ยก็คือจะเป็นนาค
ครับ
คือหน้า
เกี้ยว
แล้วทำไม
ครับ
นะคะ
หัวของเขาเป็นคนเหรอคะลักษณะ
เนี่ยข้างบนนะครับ
คือลักษณะของโขนเรือเนี่ย ที่เห็นแกะสลักตรงนั้นก็คือจะเป็นมนุษยนาคมานพก็คือจะเป็นเทพชั้นที่รองลงมาจาก อนันตนาคราช
ครับ
เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เป็นเรือที่สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จัดเป็นเรือพระที่นั่งสีลักษณะเด่นคือมีโขนเรือเชิดเรียวปิดทองรูปพญานาคจำนวนมากคำว่าอเนกหมายถึงจำนวนมากและชาติภุชงค์หมายถึงพญานาคจึงได้ชื่อว่าอเนกชาติภุชงค์ยังไงล่ะครับ
ไปลำต่อไปกันเลย
ค่ะ ลำถัดไปลำทางด้านนี้เห็นเป็นตัวครุฑสีแดงๆตัวนี้เราเรียกว่า
อ่า ฮะ ครับ ตาเพชรด้วย
ครุฑเหินเห็ด
ฮะ
เราเรียกชื่อเรือเขาคือครุฑเหินเห็ด
คุด มีเห็ดด้วยเหรอฮะ
คู่ของเขา เหินเห็ดเหินเนี่ยก็คือลักษณะคล้ายๆกับการบิน
บิน ครับ
ค่ะ
เหินเห็ดก็คือเหินระเห็ดเหินไปเลย คือครุฑบินนั่นเอง
อ๋อ
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
คู่ของเขาก็คือครุฑเตร็ดไตรจักร ก็คือครุฑบินไปเหมือนกันแต่ลักษณะของสีของครุฑเตร็ดไตรจักรจะเป็นสีชมพู
เรือครุฑเหินเห็ดและเรือครุฑเตร็ดไตรจักรเรือสองลำนี้มีหัวเรือเป็นรูปพญาครุฑยุดนาคจัดเป็นเรือกระบวนใช้ฝีพาย 34 คนความแตกต่างระหว่างเรือครุฑเหินเห็ดและเรือครุฑเตร็ดไตรจักรคือเรือครุฑเหินเห็ดตัวครุฑจะเป็นสีแดงส่วนเรือครุฑเตร็ดไตรจักรตัวครุฑจะเป็นสีชมพู
ครับ
ค่ะ
แล้วลำต่อไปคืออะไรครับ
ลำทั้งด้านหลังของพี่แน่นนะคะก็คือจะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
ครับ ครับคือ
ค่ะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เนี่ยจะเป็นเรือที่พระมหากษัตริย์ทรงประทับ
ครับ
โขนเรือก็คือจะเป็นรูปหงส์
ครับ
ที่เป็นสัตว์หิมพานต์นะคะลูกไม่ใช่สัตว์ปัจจุบัน ดังนั้นจะไม่เหมือนกัน นะคะ
โอเคครับผมจะเห็นอยู่ตามถนนตรงแถวราชดำเนินที่มีหงส์คาบโคมไฟ
คล้ายๆกันนั่นคือ
โอเคฮะ
หงส์ในหิมพานต์
อ๋อก็คือเหมือนของอันนี้เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ ก็คือหงส์เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูง ดังนั้นเราก็เลยเอามาใช้เป็นเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นหนึ่งในเรือพระที่นั่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นเรือพระที่นั่งทรงของพระมหากษัตริย์โขนเรือเป็นรูปหงส์ใช้ฝีพายทั้งหมด 50 คนต่อมาในปีพุทธศักราช 2525 ได้มีการเปลี่ยนแปลงให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จพระโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จประทับณเรือลำนี้ด้วย
ครับและนี่คือเรืออะไรครับ
เรือลำนี้ก็คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 นะคะเป็นเรือลำที่ใหม่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะเพราะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลปัจจุบันเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ
ครับ ครับ
50 ปี
ครับ
สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2537 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช
ครับ
2539
ครับ
ค่ะ
เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2539 โดยกองทัพเรือร่วมกับกรมศิลปากรเป็นเรือหนึ่งในเรือพระราชพิธีในกระบวนพยุหยาตราชลมารคจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเรือลำนี้กล่าวมีฐานะเป็นเรือพระที่นั่งรองทอดบัลลังก์กัญญา
ครับแล้วลำนี้ก็คือ
ลำนี้ก็คือเรือกระบี่ปราบเมืองมาร
ครับ
ใช่หนุมานหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว
ลิงสีขาวนี่ก็คือหนุมาน
อันนี้ขอนิดนึงนะคะขอนอกเรื่องนิดนึงคือมือเขาเนี่ยเป็นรักทุกคนแน่นอนฮะ
ครับผม ว่า มือเขา เนี่ยก็คือจะยืนอยู่อย่างนี้แต่ทีนี้ในมือข้างในมือเนี่ย
I love you ครับ
จะถือธงสามชาย
อ๋อคือเวลาจริงๆเวลาจริงๆคือไปจับเอาธง
จะมีเครื่องประดับก็คือจะมีธง จะคือเท่ากับจับธงปักธงครับ
ปักไว้ ครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ไม่ได้เอาธงปักไว้
ครับก็เหมือนกับเรือลำแรกสุดเลยใช่ไหมครับ
เหมือนเรืออสุรวายุภักษ์เหมือนกันใช่ครับก็คือจะอยู่ในลักษณะ
ก็ จะปักธงเหมือนกัน ครับ
อยู่ในท่านี้
อย่างนี้ก็คือถือธง
love love you ครับโอ
<laughs> พี่แน่น
คู่ของเรือ
เคครับ
อะไรเนี่ย
กระบี่ปราบเมืองมารพี่แน่นทราบไหมครับคือเรืออะไร
ไม่รู้ครับ
คือเรือกระบี่รานรอนราบ
เพื่อนๆคะและอันนี้ก็คือเรือเอกชัยเหิน
โอ้ โหลำสุดท้ายแล้วนะครับลูกใจเย็นๆค่ะลูก
ครับ อันนี้คือเป็นลวดลายอะไรเหรอฮะ
เรือเอกชัยเหินหาวลักษณะของลายทองที่เขียนก็คือจะเป็นรูปเหรา
เฮราคือจระเข้มีหางเป็นปลา
เหราคือจระเข้ถูกต้องพี่แน่นเก่งมาก และทีนี้คู่ของเรือเอกชัยเหินหาวก็คือ
คือเอกชัย
เอกชัยเหลาทองเอาละค่ะแล้วเราก็ได้ดูเรือทั้งหมด8ลำเรียบร้อยแล้วนะคะที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีแห่งนี้นะคะ
ค่ะ ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ลึกมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะที่มาให้ความรู้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้แน่นได้มาเปิดไดอารี่บันทึกประสบการณ์ที่พิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีได้ความรู้เยอะมากเลยครับทำให้แน่นได้รู้เกี่ยวกับโบราณราชประเพณีเหมือนแน่นได้ย้อนยุคไปอยู่ในสมัยโบราณเลยครับ
วันนี้นัชชาได้มาดูเรือพระราชพิธีสวยมากๆค่ะนัชชาเคยเห็นแต่ในทีวี พอได้เห็นของจริงแล้วมันยิ่งใหญ่มากๆ และควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้มากๆค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดเวลาแล้วกับ Kids Diary Story ของเด็กช่างคิด Back to Basic ครับสัปดาห์หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเปิดประสบการณ์กันที่ไหนต้องอย่าลืมติดตามชมทุกวันอาทิตย์ทางช่องนาว 26 ครับ
และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Instagram Twitter YouTube Line และ search คำว่า Thinkzone TV ค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่รื้อด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย